ตอนนี้เราอยู่ที่อาราชิมะนะครับ ในจังหวัดเกียวโตนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับ คนก็พอสมควรนะครับ วันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 4 องศานะครับ เย็นพอสมควรเลย อ๋อโอเค Thank you. ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ อากาศเย็นมากประมาณ 4 องศา
หมวยค่ะ บอกว่าให้หาร้านแถวนี้กินไหม
ได้เอาเลย
จะกินจุ๊บจิ๊บหรือจะกินจริงจัง
รีเล่นไม่หมดเลยพี่ไม่เคยมา
เออ
แล้วแต่หมวยเลย
ไม่รู้เหมือนเอาร้านไหนดี
search ใน Google ดีว่าร้านอาหารแนะนำแถวเนี้ย
ไม่มีมือละตัวตัวมีมือว่างสุดละตัว
โทรศัพท์มีชาร์จ
ที่นี่มันมีสตาร์บัคเกียวโตไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้
โตไปที่อาจจะเลี้ยงสักม.4 ม.5
เลี้ยงหมาเหรอจริงเหรอพันธุ์อะไรอ่ะ
ชิบะมั้ง
ชิบะเหรอโอ้โห น้ำใสไหม ใสเนาะ มีปลาไหม
ไม่มี สามตัว
ไหน
นั่นน่ะ
เป็ดเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยววัดดูสิ
ใช่ปะ
เออน่าจะใช่นะ นิ่งๆอะนะใช่ปะ
สามตัว
สามหมอป้าเห็นสองอ๋อตรงนั้นสองตัวนี้หนึ่งใช่ไหม
อ่ะไม่ไม่ไม่มันอยู่แถวๆฝั่ง
นี่ไงสองตัวใช่ไหม2
อ่าใช่ใช่ใช่
บวก 1ใช่ปะ
อ่ะ
อันนี้คือบรรยากาศในถนนอาราชิมะนะครับ วันนี้ตรงวันอาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดน้ำใสนะครับ ทางเข้าเป็นทางเข้าทางเดียวเลยนะครับรถสวนกันไม่ได้
무교야. 맞아.
이것이 바로 살 빠지는 칭본. 어머.
ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่ขายไอศกรีมชาเขียวนะครับ รสชาติดีมาก อร่อยมาก แล้วก็มีกาแฟแล้วก็ชาเขียวด้วยนะครับ มัทฉะก็อร่อยมากครับ รสชาติดีเลยครับ ชื่อว่าร้านเฮียนะครับ อยู่ตรงทางขึ้นวัดน้ำใสนะครับ
ขากลับไม่ได้กลับทางนี้นะหมวยบอกกลับสบาย
อ๋อเหรอ โอเค โอเค
แต่ถ้าเกิดถึงเวลากินซูชิถ้ากินไม่แบบมันไม่มีแบบที่จูกับทีกินได้อะ
อืม
เดี๋ยวจูพาเที่ยวมากินอีกร้านหนึ่ง
เออ ได้ได้เดี๋ยวค่อยคุยจู คุยไม่สะดวกจู ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ คนเยอะมากนะครับ
ได้แล้ว นั่นไงเออซากุระที่สวย
นี่ไง
ไปเดินถ่ายไหมหรือจะเดินตรงนี้ ที่อยากถ่ายซากุระอีกไหม
ไม่ ว้าว
ต้องเสียค่าเข้าแล้วนะ
อะไรนะ
ต้องเสียค่าเข้าแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ ต้องเสียด้วยเหรอ
ใช่
ล้างมือไหม เนี่ยแหละน้ำใส น้ำ ระวังตัวเปียกนะ
ทีล้างยัง
เอาเร็ว บัตรเอาบัตรออกมาเร็วพอแล้ว
ต้องล้างหัวด้วยเหรอ
ไม่หรอก
ล้างมืออย่างนี้นะ
เออ ไว้บัตร
ทีนี้โฟกัสใหม่ที อ่ะหมดแล้วเหรอ ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเกียวโตนะครับผมหรือเกียวโต station นะครับ เวลาตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:15 น.นะครับ คนเยอะมาก นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ